สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับคุณ kru Bank นะครับ สอนวิชาดนตรีสากลนะครับ หัวข้อเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก็คือเครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ทางดนตรีสากลนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลนั้นนะครับ คุณ kru Bank ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการอ่านก่อนนะครับ การอ่านหนังสือนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออก อ่านไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ ยุคสมัยนี้เริ่มมีภาษาอื่นๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลีเป็นต้นนะครับ ในวันนี้นะครับ การอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็การอ่านตัวโน้ตก็จะคล้ายๆกันนะครับ การอ่านตัวโน้ตก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ การอ่านตัวโน้ตมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นักเรียนอ่านตัวโน้ตไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ไม่สามารถเล่นดนตรีได้นะครับ หรือถ้าเราอ่านหนังสือไม่ได้ เราก็ไม่สามารถสื่อสารออกไปเป็นคำพูดให้ทุกคนได้รู้ว่าเรากำลังพูดถึงอะไรนะครับ ดนตรีเช่นเดียวกันครับนักเรียน ถ้าเราอ่านตัวโน้ตไม่ได้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องการที่จะสื่ออะไรออกไปให้กับผู้ฟังนะครับ วันนี้ kru Bank จะมาสอนในเรื่องตัวโน้ตนะครับ ไปรับชมรับฟังได้เลยครับผม ครับบรรทัด5เส้นนะครับ บรรทัด5เส้นมีความหมายว่าเป็นเครื่องหมายที่ใช้บันทึกตัวโน้ตมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ ถ้านักเรียนดูจากภาพนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าบรรทัด 5 เส้นมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ มีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับ เริ่มจากเส้นล่างสุดนะครับ นับเป็นเส้นที่1นะครับ 2 3 4 5 นับขึ้นไปนะครับ ในช่องเช่นเดียวกันนะครับ ในช่องก็จะเริ่มจากช่องที่1นะครับ อยู่ล่างสุด 1 2 3 4 นะครับ มีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับลักษณะของตัวโน้ตนะครับ ถ้าดูตามภาพนะครับ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าตัวแรกนะครับก็จะเป็นโน้ตตัวกลมนะครับ ตัวที่2โน้ตตัวขาวนะครับ ตัวที่3จะเป็นโน้ตตัวดำนะครับ ตัวที่4เขบ็ต1ชั้น แล้วก็สุดท้ายเป็นโน้ตเขบ็ต2ชั้นนะครับ ครับผมสำหรับนักเรียนที่เคยเรียนมาว่าตัวกลมนะครับมีค่า4จังหวะ ตัวขาวมีค่า2จังหวะ แล้วก็ตัวดำมีค่า1จังหวะนะครับ ให้นักเรียนลืมไปได้เลยนะครับว่าโน้ตตัวกลมไม่ได้มีค่า4จังหวะเสมอไป โน้ตตัวขาวไม่ได้มีค่า2จังหวะเสมอไปนะครับ ตัวโน้ตจะมีค่าเป็นกี่จังหวะขึ้นอยู่กับ time signature นักเรียนจำไว้เลยนะครับ แล้วตัวโน้ตที่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วย time signature จะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ โน้ตตัวกลมเนี่ยนะครับจะมีค่ามากที่สุดเลยนะครับ ตัวต่อไปโน้ตตัวขาวจะมีค่าครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม โน้ตตัวดำจะมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น จะมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำส่วนเขบ็ต2ชั้นนะครับจะมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตเขบ็ต1ชั้นนะครับ ถ้าตัวโน้ตไม่ได้ถูกกำหนดด้วย time signature ก็จะเป็นค่าของตัวโน้ตจะเป็นความหมายแบบนี้นะครับ จากตารางการเปรียบเทียบค่าตัวโน้ตในตรงนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับโน้ตตัวกลมนะครับมีค่ามากที่สุดเลย ส่วนตัวขาวนะครับมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันมี 2 ตัวเห็นไหมครับ ตัวดำครึ่งหนึ่งของตัวขาวเขบ็ต1ชั้น ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัว ดำแล้วก็เขบ็ต2ชั้น ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ ครับจากภาพนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่า จะมีโน้ตตัวโดกับตัวเรนะครับที่ไม่ได้อยู่ในบรรทัด 5 เส้นนะครับครูแบงค์ขออนุญาตอธิบายโน้ตตัวโดก่อนนะครับโน้ตตัวโดนักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีเส้นเล็กๆนะครับ ที่อยู่ทาบกับตัวโน้ตอยู่นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยคืออะไรนะครับเส้นน้อยก็คือเส้นที่เอาไว้บันทึกตัวโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงกว่าบรรทัด 5 เส้น แล้วก็ต่ำกว่าบรรทัด 5 เส้นนั่นเองนะครับ ส่วนโน้ตตัวเรนะครับโน้ตตัวเรจะไม่ได้อยู่ในบรรทัด 5 เส้น เช่นเดียวกันนะครับโน้ตตัวเรจะอยู่ใต้บรรทัดที่1นะครับนักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะครับ โน้ตตัวเรเนี่ยจะอยู่ใต้เส้นที่1นะครับของบรรทัด 5 เส้นนะครับ ตัวมีนะครับตัวมีจะเป็นโน้ตที่ทาบเส้นที่ 1 นักเรียนดูในช่องดีๆนะครับ ส่วนโน้ตตัวฟานะครับจะอยู่ในช่องที่1นะครับนักเรียนแยกดูดีๆนะ ส่วนตัวซอนนะครับจะอยู่ทาบเส้นที่ 1 ขอโทษทีครับทาบเส้นที่2นะครับทาบเส้นที่ 2 ตัวลาอยู่ในช่องที่2นะครับ ตัวทีนะครับตัวทีแล้วเนาะทีทาบเส้นที่3นะครับเส้นที่3นะครับนักเรียนดูดีๆนะครับ ส่วนตัวโดนะครับตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ในช่องที่3นะครับ ครับผมมาทบทวนกันดูนะครับ เทคนิคง่ายๆ 2 อย่างนะครับ ที่ kru Bank อยากจะให้นักเรียนได้จำไว้นะครับว่าโน้ตที่ทาบเส้นกับโน้ตที่ไม่ทาบเส้น ให้นักเรียนจำและแยกแค่2ตัวแบบนี้นะครับ อันดับแรกโน้ตที่ทาบเส้นมีโน้ตตัวอะไรบ้าง เริ่มจากตัวโด ตัวมี ตัวซอน แล้วก็ตัวทีนะครับ จะมี 4 ตัวนะครับที่ เป็นโน้ตทาบเส้นนะครับ ส่วนโน้ตที่ไม่ได้ทาบเส้น มีโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ มีตัวแรกคือตัวเร นะครับ ตัวฟา ตัวลา สุดท้ายตัวโดนะครับนะ ก็จะมีเร ฟา ลา โด อันนี้คือโน้ตที่ไม่ได้ทาบเส้นนะครับ ส่วนโน้ตที่ทาบเส้นมีอะไรบ้างนะครับ มีตัวโด ตัวมี ตัวซอน แล้วก็ตัวทีนะครับ รวมกันเป็น 8 ตัวนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ ให้นักเรียนไปฝึก ในการท่องจำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในแอปพลิเคชัน ไปเลยครับผม แอปพลิเคชัน Music Tutor นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้นักเรียนนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS นะครับ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ครับผม อันนี้ก็คือหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Music Tutor นะครับ Music Tutor นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าออปชันมีไม่ค่อยเยอะนะครับนะตัวเลือกมีไม่ค่อยเยอะ นักเรียนมาดูอันดับแรกนะครับ บนสุดเลยนะครับ Note Reference นะครับ Note Reference คืออะไรนะครับ นักเรียนลองกดเข้าไปดูนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า จะมีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ ที่จะให้นักเรียน ได้เลือกนะครับ อันดับแรกนะครับ Table Reference นะครับ Table Reference ลองคลิกเข้าไปดู จะเป็นตัวอย่างนะครับของโน้ตกุญแจซอนนะครับนะเริ่มจาก F ออกเทปที่ 3 นะครับ โน้ตตัว F นะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงโน้ตตัว E ออกเทปที่ 5 นะครับ นักเรียนสังเกตได้ว่าจะมีโน้ตที่ครูแบงค์บอกไปแล้วว่ามันจะมีเส้นน้อยใช่ไหมครับ เส้นน้อยที่เอาไว้บันทึกเสียง ตัวโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงกว่า แล้วก็ต่ำกว่าบรรทัด 5 เส้นนั่นเองนะครับโอ้โหมีเยอะมากมายเลยนะครับ มีหลายเส้นเลยนะครับอ่ะนักเรียนกลับมาดูนะครับ ต่อไปตัวเลือกต่อไปนะครับ จะเป็น Bass นะครับ Bass Reference นะครับ ลองเข้าไปดู นะครับนักเรียนก็จะเจอโน้ต ที่เป็นกุญแจฟานะครับ อันนี้คือกุญแจฟาเนาะ กุญแจฟา อันนี้ครูแบงค์ยังไม่ได้สอนนะครับสำหรับนักเรียนบางคนอาจจะได้เรียนมาแล้วบ้างนะครับ กุญแจฟาเริ่มจาก A ออกเทปที่ 1 เลยนะครับ เพราะว่า Bass Reference เนี่ยจะเป็นโน้ตที่ต่ำนะครับ เริ่มจาก A ออกเทปที่ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง G ออกเทปที่ 4 เลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีเส้นน้อยอีกแล้วนะครับ โอ้โห เส้นน้อยหลายเส้นเลยนะครับนะ ตัวโน้ตที่ต่ำกว่าแล้วก็สูงกว่า ในบรรทัด 5 เส้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนมากลับมาดูนะครับ Auto Reference นะครับ Auto Reference คืออะไรนะครับอ๋อเข้าไปดูว้าว นะครับ จะเป็นโน้ตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุญแจโด หรือกุญแจ auto นั่นเองนะครับโด auto นะครับ โอ้โห อันนี้หน้าตาแบบนี้นักเรียนไม่คุ้นใช่ไหมครับโด auto เริ่มจากโน้ต octave ที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มจาก G octave ที่ 3 นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง F นะครับ F octave ที่ 5 เลยนะครับ อันนี้คือโน้ตของ auto นะครับเนาะกุญแจโดนั่นเองนะครับ ส่วน option ต่อไปนะครับนักเรียนมาดู Start นะครับ Start คืออะไร Start ก็คือเริ่มนั่นเองนะครับ เริ่มเล่นเกมนะครับ หรือว่าเริ่มทำภารกิจนะครับเนาะแต่ก่อนที่นักเรียนจะไปทำภารกิจครับ kru Bank อยากจะให้นักเรียนเข้าไปดู option นิดนึงนะครับ เราต้องเปลี่ยน option ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยน option เนี่ย เราจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ option นี้นะครับก็ จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะ ใช้โน้ต กุญแจอะไรนะครับ โน้ตตัวอะไรจนถึงตัวอะไรนะครับนะ เราเข้าไปดูกันนะครับ option เข้าไปดูเลยครับ ครับในส่วนของ option นะครับนักเรียนให้นักเรียนคลิกเข้าไปดูนะครับ option แรกนะครับ show note of type นะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า ถ้าเป็น iOS นะครับก็จะขึ้นมา treble แล้วก็ให้นักเรียนกดเข้าไปนะครับ นักเรียนกดเข้าไปแล้วนะครับ จะเจอ treble bass แล้วก็ auto นะครับ แต่ส่วนถ้าเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียนเป็นระบบ Android นะครับ Android ไม่ต้องกดเข้านะครับ Android ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับจะเป็น treble bass แล้วก็ auto นะครับ ในส่วนนี้ให้นักเรียนเลือกเป็น treble นะครับ ครับผมแล้วต่อไปนะครับ set range นะครับ นักเรียนสังเกตได้ว่าจะมีลูกกลมๆใช่ไหมครับ อยู่ 2 ลูกเนาะให้นักเรียนเลือกทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายมือของนักเรียนนะครับ นักเรียน ใช้นิ้วของนักเรียนสัมผัสไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนไปที่C4 นะครับ C4 นะครับ พอนักเรียนเลื่อนไปแล้วนะครับ ส่วน ด้านขวานะครับ ให้นักเรียนเลื่อนไปที่ C5 นะครับเนาะนักเรียนเซตเป็นแบบนี้นะครับ duration นะครับนักเรียนให้นักเรียนเลือกไปที่ 1 มิลพอนะครับ ส่วน 5 นาที 10 นาทีนะครับ อันนั้นเอาไว้ให้นักเรียนไว้ฝึกซ้อมนะครับ ในส่วนนี้ให้นักเรียนเลือกเป็น 1 มิลก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ Note Name นะครับ ให้นักเรียนกดเข้าไปลองดูนะครับ ลองดูจะมีเป็น C D E F G A B นะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นภาษาอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ตอบได้ง่ายขึ้นนะครับ นักเรียนสะดวกแบบไหน นักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะครับ มีอยู่ 4 ตัวเลือกนะครับ ให้นักเรียนเลือก ได้เลยนะครับ ครับผมสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายอันดับแรกให้นักเรียนนะครับ ปิด option ที่เป็น Sharp and Flat Note ไปก่อนนะครับทำไมถึงต้องปิดส่วนนี้นะครับ เพราะว่า kru Bank ยังไม่ได้สอนเลยนะครับ Sharp and Flat Note คืออะไรคือเครื่องหมาย accidental ครับ ก็คือเครื่องหมายเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับเนาะ kru Bank ยังไม่ได้สอนนะครับ ให้นักเรียนปิดไปก่อนนะครับ ส่วน sound 2ตัวล่างนะครับ นักเรียนเสียงตรงนี้เสียงเกมนะครับ นักเรียนจะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะครับ ครับถ้านักเรียนเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการเริ่มเกมนะครับ หรือทดสอบการอ่านโน้ตดนตรีสากลของนักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนกดสตาร์ทนะครับ ก็จะเข้าสู่เกมนะครับ การตอบตัวโน้ตนะครับ ตรงสกอร์นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่นักเรียนตอบถูกนะครับ ว่านักเรียนตอบถูกไปกี่ข้อแล้ว แต่ถ้านักเรียนตอบผิดนะครับ ก็จะขึ้นสัญญาณสีแดงแบบนี้นะครับขึ้นมา ถ้านักเรียนตอบถูกก็จะเป็นสีเขียวไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็คือ ที่เราตอบผิดนั่นเองนะครับ ครับผมเมื่อนักเรียนเล่นครบ 1 นาทีแล้วนะครับ สกอร์คะแนนนักเรียนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คะแนนบนสุดนะครับ 36 คะแนนคือคะแนนที่นักเรียนตอบถูกทั้งหมดนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 90% นะครับ ส่วนคะแนนรวมทั้งหมดคือ 3,240 คะแนน อันนี้คือคะแนนของนักเรียนนะครับ ครับผมหลังจากที่นักเรียนเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ kru Bank อยากให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะครับ ตรงสกอร์ที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ส่งมาให้ kru Bank นะครับ ทางอีเมลนะครับ somkiet นะครับ @ibs.ac.th นะครับ อย่าลืมส่งงาน kru Bank ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ